พามาเที่ยวทะเล ทะเลสาบ มีแต่เป็ด เป็ดน้ำหลายคัก เป็ดแบบธรรมชาติเลยท่านผู้ชม บ่อนเขาเจ้าบ่ได้เลี้ยงเนาะธรรมชาติเลย จะอยู่ตามแม่แม่น้ำแบบนี้ ตามทะเล หลายคัก แม่นบ้านเราก็จับไปเลี้ยง จับไป ไปอบกินแหล้วท่านผู้ชม แถวนั้นแม่นหมดท่านผู้ชม ลองไปฮอดใต้พู้นฝั่งนั้นก็มีท่านผู้ชมหลายคัก น่าจับไปเลี้ยงอยู่ แต่จับบ่ได้ดอก ตำรวจสิจับ ชี้สิ
Ah, che caschi! Non sei preparata per andare giù con
โอ้โห
Lei si bagna anche, oh. Eh, no. Al massimo attacco fuori al, al coso, alle bar della macchina che il don la si asciuga.
ปาด สะออนเป็ด
Se si asciughi, portiamo letto il cubetto di ghiaccio, va bene lo stesso.
เขาเจ้าละธรรมชาติแบบนี้เลยบ้านเราก็เอาไปเลี้ยงเลย
Guardate là, vedi che sono tante.
ชี้
Ti chiedo.
บ่เห็นน้ำหมอก หมอกหลายคัก น้ำใสคัก น้ำบักใสใสท่านผู้ชม